การป้องกันการเกิดโรคฟันผุในเด็กปฐมวัยสามารถเริ่มต้นทำได้ที่บ้าน โดยการควบคุมคราบจุลินทรีย์ด้วย 2 แนวทางหลักได้แก่ 1. การบริโภคเพื่อสุขภาพฟันดี และ 2. การดูแลอนามัยช่องปาก การควบคุมคราบจุลินทรีย์ด้วยการบริโภคเพื่อสุขภาพฟันดี การควบคุมคราบจุลินทรีย์ด้วยวิธีการบริโภค คือการบริโภคที่ไม่ติดหวาน การให้นมอย่างถูกวิธีตามพัฒนาการของเด็ก และที่สำคัญคือการยกระดับความรอบรู้ของแม่ในเรื่องของการบริโภคของเด็ก เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าแป้งและน้ำตาลก่อให้เกิดฟันผุ ซึ่งแบคทีเรียจะใช้อาหารจำพวกแป้งและน้ำตาลที่จัดอยู่ในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยได้เพื่อดำรงชีพ สร้างเมือกเหนียว เกาะยึดบนตัวฟันให้แน่นขึ้น และสร้างกรดออกมากัดกร่อนผิวฟัน ซึ่งน้ำตาลในอาหารนั้นแบ่งเป็น 3 แบบได้แก่ 1. น้ำตาลในเซลล์ ซึ่งพบในผลไม้ 2. น้ำตาลในนมและผลิตภัณฑ์จากนม น้ำตาลเหล่านี้ถือเป็นน้ำตาลดีอยู่ในอาหาร และ 3. น้ำตาลนอกเซลล์ หรือน้ำตาลอิสระ ซึ่งแบคทีเรียก่อโรคฟันผุใช้เป็นหลักในการสร้างพลังงานและกรด เช่น น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลปี๊บ รวมถึงน้ำตาลธรรมชาติที่ผ่านการแปรรูป เช่น น้ำผึ้ง น้ำผลไม้คั้น และน้ำเชื่อมจากพืชที่มีน้ำตาลสูง เช่น อ้อย ซึ่งเป็นน้ำตาลที่ก่อให้เกิดฟันผุ ในช่วงวัย 0-6 เดือน นมเป็นอาหารอย่างเดียวของทารก นมมีน้ำตาลตามธรรมชาติอยู่แล้ว ต้องไม่เติมน้ำตาลในนม ช่วงวัย 6-12 เดือน เมื่อเริ่มมีฟันขึ้น นมยังเป็นอาหารหลัก ควรให้นมเป็นมื้อ ร่วมกับอาหารเสริมที่มีน้ำตาลธรรมชาติ ไม่ใช้ขวดนมกล่อมนอน เพราะเมื่อเด็กหลับไปจะไม่ได้แปรงฟัน และควรเลิกนมมื้อดึกก่อน 1 ขวบ เมื่ออายุ 1 ขวบ เด็กรับประทานอาหาร 3 มื้อ และนมเป็นอาหารเสริมระหว่างมื้อ นมมีสารอาหารไม่เพียงพอที่จะใช้เป็นอาหารหลักได้ และเพื่อไม่ให้เด็กติดหวาน ควรใช้นมจืดเท่านั้น และควรเลิกขวดนมเมื่ออายุ 1 ปี หากจำเป็นต้องใช้นมถั่วเหลือง ควรเลือกสูตรน้ำตาลต่ำ นมไม่ได้เป็นสาเหตุให้ฟันผุโดยตรง แต่พฤติกรรมการดื่มนมที่ไม่เหมาะสมจะนำไปสู่ความเสี่ยงในการเกิดฟันผุ สำหรับการเลิกขวดนม เริ่มจากเมื่อทารกเริ่มนั่งเองได้ ซึ่งอยู่ในวัยประมาณอายุ 4-5 เดือน แสดงว่าเด็กมีความพร้อมที่จะฝึกดื่มน้ำและนมจากถ้วย ตามด้วยการฝึกใช้หลอดดูด และพร้อมที่จะเลิกขวดนมเมื่ออายุ 1 ปี เด็กที่ยังไม่เลิกขวดนม แนะนำให้ผู้ปกครองพูดบอกเด็กถึงการหยุดใช้ขวดนม และดำเนินการกำจัดขวดนมออกจากบ้าน เช่น พาเด็กไปบริจาคขวดนม ชวนกันนำขวดนมไปทิ้ง ระหว่างนี้เด็กส่วนใหญ่จะหงุดหงิด ร้องไห้ ปฏิเสธการกินนม ผู้ดูแลต้องอดทน อาจดึงความสนใจเด็กออกจากขวดนมด้วยการเล่น ให้ความรัก คำชมเชย หรือรางวัล เมื่อเด็กกินนมด้วยวิธีอื่น หลังจาก 1-3 วัน เด็กจะเลิกร้องหาขวดนม การบริโภคที่ดีสำหรับเด็กปฐมวัย นอกจากให้นมถูกวิธีแล้ว อาหารเด็กต้องไม่เติมน้ำตาลอิสระ โดยเฉพาะก่อนอายุ 2 ปี หลังจากนั้นหากจำเป็นจำกัดน้ำตาลไม่เกิน 4 ช้อนชา หรือ 16 กรัมต่อวัน และรับประทานอาหารระหว่างมื้อที่มีน้ำตาลอิสระไม่เกิน 2 ครั้งต่อวัน การยกระดับความรอบรู้ของแม่ เรื่องการบริโภคของเด็กเพื่อสุขภาพฟัน
หนึ่ง สอง สาม
อาหารระหว่างมื้อเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเด็กปฐมวัย เพราะขนาดกระเพาะเด็กจุไม่เพียงพอจนถึงมื้อหลักถัดไป ผู้ปกครองจึงต้องเลือกอาหารระหว่างมื้อที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เป็นอาหารที่มีโปรตีนกากใยสูง และมีน้ำตาลต่ำ น้ำตาลอิสระแฝงอยู่ในอาหารหลากหลายรูปแบบ เด็กยังไม่มีวิจารณญาณในการเลือกซื้ออาหาร ดังนั้นผู้ปกครองควรเป็นผู้เลือกอาหารให้ลูก และควรสังเกตส่วนประกอบสำคัญบนฉลาก เพื่อมองหาแป้งและน้ำตาล ที่มาในรูปแบบต่างๆเสมอ และไม่ควรใช้ขนมเป็นรางวัล การวิเคราะห์พฤติกรรมการบริโภคน้ำตาลอิสระ สามารถทำได้โดยให้ผู้ปกครองกรอกรายการอาหาร ขนม และเครื่องดื่มที่บุตรหลานรับประทานใน1วัน พร้อมระบุเวลา ค้นหาอาหาร ขนม และเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลอิสระรับประทานนอกมื้ออาหาร ความถี่ในการรับประทานดังกล่าวมากกว่า 2 ครั้งต่อวัน เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคฟันผุ นอกจากควบคุมคราบจุลินทรีย์ด้วยการบริโภคเพื่อสุขภาพฟันที่ดีแล้ว สิ่งที่ต้องทำควบคู่ไปด้วยเสมอ คือการดูแลอนามัยช่องปาก การดูแลอนามัยช่องปากขั้นพื้นฐาน ประกอบด้วยการแปรงฟันและการใช้ไหมขัดฟัน ผู้ปกครองควรแปรงฟันให้ลูกด้วยยาสีฟันฟลูออไรด์ตั้งแต่ซี่แรกและแปรงให้ต่อเนื่องไปจนพ้นปฐมวัย การแปรงฟันด้วยยาสีฟันฟลูออไรด์เป็นการกำจัดคราบจุลินทรีย์ พร้อมทั้งกระตุ้นการส่งเสริมการคืนกลับแร่ธาตุของฟัน นอกจากช่วยป้องกันฟันผุแล้ว ยังช่วยชะลอหรือหยุดยั้งโรคฟันผุได้ ปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้การแปรงฟันมีประสิทธิภาพ การเลือกแปรงสีฟันสำหรับเด็กปฐมวัย เลือกหัวแปรงขนาดเล็ก พอเหมาะกับช่องปากเด็ก เพื่อให้ทำความสะอาดถึงฟันซี่ในสุดได้ ขนแปรงนุ่ม ทำจากไนลอน เรียงตัวแน่น หน้าตัดเรียบ และปลายขนกลมมน กระจุกขนแปรงติดแน่นกับหัวแปรง หรือได้รับการรับรองคุณภาพโดยกรมอนามัย สังเกตได้จากสัญลักษณ์ แปรงสีฟันติดดาว แปรงหัวใหญ่ แปรงยาง แปรงซิลิโคน หรือแปรงที่ขนนุ่มเกินไป ไม่มีประสิทธิภาพในการกำจัดคราบจุลินทรีย์ การเลือกยาสีฟันสำหรับเด็กปฐมวัย เด็กควรใช้ยาสีฟันที่มีความเข้มข้นของฟลูออไรด์ไม่น้อยกว่า 1,000 ppm เด็กปฐมวัยยังควบคุมการกลืนได้ไม่ดี เพื่อลดโอกาสกลืนยาสีฟันในปริมาณมาก เด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี ผู้ปกครองบีบยาสีฟันในปริมาณแตะขนแปรงพอเปียก และเช็ดฟองออกขณะแปรง เด็กอายุ 3-6 ปี ผู้ปกครองบีบยาสีฟันเท่ากับความกว้างของแปรง และเช็ดฟองออก หรือให้เด็กบ้วนฟองทิ้ง ทำอย่างไรให้การแปรงฟันเป็นเรื่องง่ายๆ เริ่มทำเป็นกิจวัตรตั้งแต่ฟันขึ้น ให้เด็กได้ลองเล่นแปรงสีฟัน ใช้แปรงสีฟันที่มีรูปร่างสีสันสวยงาม ทำให้เป็นช่วงเวลาบันเทิง เล่านิทาน หรือร้องเพลง ให้เด็กถือของเล่นชิ้นโปรด สร้างความเพลิดเพลินระหว่างแปรงฟัน
อาบีดาบู
สถานที่แปรงฟันให้เด็กปฐมวัย ควรเป็นที่เด็กนั่งหรือนอนได้สบาย เช่นพื้นบ้าน โซฟา หรือเตียง ไม่จำเป็นต้องเป็นห้องน้ำ ท่าที่ใช้ในการแปรงฟันเด็กปฐมวัย สำหรับเด็กวัยอนุบาล ให้เด็กนอน ยืน หรือนั่งตามสะดวก ผู้ปกครองอยู่ด้านหลังเสมอ หากเด็กอยู่ในท่านอน ศีรษะเด็กหนุนอยู่บนตักของผู้ปกครอง หากเด็กอยู่ในท่ายืนหรือนั่งให้ศีรษะเด็กอยู่ระดับเอวของผู้ปกครอง เด็กสามารถเงยหน้าขึ้นให้ผู้ปกครองเห็นฟันทุกๆซี่ได้อย่างชัดเจน สำหรับเด็กเล็ก การแปรงฟันควรอยู่ในท่านอนหนุนตักผู้ปกครอง เด็กเล็กมักจะไม่ร่วมมือระหว่างแปรงฟัน ซึ่งสามารถควบคุมการดิ้นของเด็กได้ โดยให้เด็กนอนอยู่ระหว่างขาของผู้ปกครอง และใช้ขาหนีบลำตัวแขนและขาของเด็กไว้ หรือใช้ผ้าผืนใหญ่ห่อลำตัวแขนและขาเด็กไว้ หากมีอีกคนช่วย ให้ผู้ปกครองนั่งหันหน้าเข้าหากัน ศีรษะของเด็กอยู่บนตักของผู้ที่แปรงให้ ขาของเด็กโอบข้างลำตัวของผู้ปกครองอีกคน ซึ่งใช้แขนหนีบขาเด็กและจับมือทั้งสองข้างของเด็กไว้ งานวิจัยเรื่องความรู้ ทัศนคติ และพฤติกรรม บ่งชี้ว่าผู้ปกครองที่เคยได้รับคำแนะนำจากผู้รู้ มีพฤติกรรมการแปรงฟันให้เด็กมากขึ้น 5 เท่า ผู้ปกครองที่มีทักษะการแปรงฟันให้เด็กที่ถูกต้อง และมีทัศนคติที่ดีต่อทันตสุขภาพ จะแปรงฟันให้เด็กได้มากขึ้นถึง 10 เท่าเลยทีเดียว จึงควรฝึกผู้ปกครองให้ปฏิบัติได้จริง การใช้ไหมขัดฟัน เด็กที่มีฟันชิดกัน แนะนำให้ผู้ปกครองใช้ไหมขัดฟัน เข้าไปกำจัดคราบจุลินทรีย์บริเวณซอกฟันให้เด็ก อย่างน้อยวันละ1ครั้งก่อนนอน ร่วมกับการแปรงฟัน โดยใช้ไหมขัดฟันพันนิ้ว หรือผูกเป็นวง แล้วใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้ควบคุมทิศทางไหม ให้ถูไปตามผิวฟันทีละซี่ จากปลายสู่โคนฟัน และลงไปในร่องเหงือกเล็กน้อยและถูขึ้นจากโคนกลับสู่ปลายฟัน หากผู้ปกครองไม่ถนัดการใช้ไหมขัดฟันพันนิ้ว สามารถใช้ไหมขัดฟันสำเร็จรูปชนิดที่มีด้ามจับได้ สำหรับสิ่งที่ผู้ปกครองจำนวนมากพบว่าเป็นอุปสรรคในการแปรงฟันให้เด็กปฐมวัยได้แก่ กลัวลูกเจ็บ ลูกไม่ร่วมมือ ไม่มีเวลา กลับบ้านดึก ลูกหลับ ฝากให้ยายเลี้ยง หากมีเทคนิคดี จัดเวลา 2 นาทีเป็นกิจวัตร จะกำจัดอุปสรรคเหล่านี้ได้หมดไป การส่งเสริมสุขภาพเริ่มต้นที่ครอบครัว โดยการสร้างพฤติกรรมสุขภาพดีด้านการบริโภค และสุขอนามัยให้เป็นกิจวัตรแก่เด็กตั้งแต่แรกเกิด ปรับเปลี่ยนตามวัยและพัฒนาการ ช่วยป้องกันการเกิดโรคฟันผุในเด็กปฐมวัยอย่างยั่งยืน